แอตแลนติส ไรซิ่ง การตื่นขึ้นจากนอกโลก ยุคใหม่ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามาถึงจุดที่วิวัฒนาการของเราสามารถควบคุมชีวิตและโชคชะตาของเราได้ในที่สุด สหพันธ์กาแลกติกเฝ้ารอวันที่แอตแลนติสจะกลับมาปรากฏอีกครั้งบนพื้นผิวโลกของเรามานานแล้ว ตามคำขอของพวกเขา ฉันต้องติดต่อคุณและแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ ชาวแอตแลนติสโบราณมีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่พวกเขาก็เป็นนักสำรวจและผู้ล่าอาณานิคมที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน พวกเขาเชี่ยวชาญการเดินทางในอวกาศมาหลายศตวรรษก่อนคนอื่น เป็นข่าวที่มีอยู่มากที่สุดจากข้อมูลของสหพันธ์กาแลกติก แอตแลนติส พร้อมที่จะปรากฏขึ้นอีกครั้งบนพื้นผิวมหาสมุทรหลังจากผ่านไปหลายพันปี ได้รับข้อความนี้ทำเอาอึ้งเมื่อชาวแอตแลนติสเปิดเผยเทคโนโลยีขั้นสูง และเสนอที่จะแบ่งปันความรู้กับมวลมนุษยชาติ โลกของเราจะต้องประหลาดใจอย่างไม่ต้องสงสัย เทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้เหนือกว่าทุกสิ่งที่เราเคยเห็นมาบนโลก ชาวแอตแลนติสมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังงาน ยา และจิตวิญญาณ พวกเขาจะแบ่งปันความลับเหล่านี้กับเรา และแสดงให้เราเห็นว่าเราจะสามารถช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และชุมชนของเราโดยรวมได้อย่างไร ชาวแอตแลนติสยังเป็นที่รู้จักจากพลังพิเศษของพวกเขา กระแสจิต การมีตาทิพย์ การลอยตัว และความสามารถอื่นๆ เช่นพลังจิต ผู้นำของพวกเขาถูกเรียกว่าโพไซดอน หรือเนปจูน คุณอาจสงสัยว่าทำไมพวกเขาต้องการช่วยเรามาก มีเหตุผลมากมายที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ แต่หนึ่งในนั้นเป็นเพราะพวกเขาต้องการช่วยเราให้รอดพ้นจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากเรายังคงดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ โดยไม่ดูแลโลกของเราอย่างเหมาะสม ชาวแอตแลนติสทำงานอย่างหนักมาหลายพันปีที่ผ่านมาเพื่อสร้างฐานขนาดใหญ่ใต้ทะเลนอกชายฝั่งคอสตาริกา เป้าหมายของพวกเขาคือ นำเทคโนโลยีขั้นสูงของพวกเขากลับมาแบ่งปันกับเรา เพื่อพัฒนาความเข้าใจ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรา พวกเขาเชื่อว่าหากพวกเขาสามารถแบ่งปันความรู้นี้กับเราได้ เราจะสามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ ในฐานะเผ่าพันธุ์หนึ่ง แอตแลนติส จมอยู่ใต้น้ำตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาล แต่เมื่อมันจมลง เนื่องจากการประทุของภูเขาไฟ ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน ใกล้กับบริเวณขั้วโลก เหตุการณ์นี้ปล่อยก๊าซมีเทนจำนวนมากเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ในทวีปส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้น เมื่อเร็วๆนี้ สหพันธ์กาแล็กติกได้ส่งทีมนักวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้สูญหายทั้งหมด ซึ่งสันนิษฐานว่าเสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อแอตแลนติสจมลงสู่ส่วนลึกใต้มหาสมุทรของเรา ทีมค้นพบว่า แอตแลนติสถูกซ่อนไว้ใต้น้ำหลายฟุตมาหลายศตวรรษแล้ว และก็มีบางคนยังอาศัยอยู่ที่นั่นมาโดยตลอด สหพันธ์กาแล็กติกติดต่อกับเมืองแอตแลนติสใต้น้ำอยู่ตลอดเวลา ด้วยความช่วยเหลือจากเทคโนโลยี เลเซอร์สเกล่า อารยธรรมแอตแลนติสจะเปลี่ยนจากยูโทเปียอันเงียบสงบ ให้กลายเป็นมหานครเหนือพื้นดินที่สวยงาม ตามแผนการล่าสุดนี้ ในไม่ช้าชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดจะเข้าที่และการเปลี่ยนแปลงจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ สิ่งนี้นำเรา มาสู่คำถามที่เราเผชิญ ในฐานะเผ่าพันธุ์ เราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และเปลี่ยนกระบวนทัศน์อย่างไร ไม่เคยมีโอกาสเช่นนี้มาก่อน สำหรับมนุษยชาติ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงเช่นกัน ผู้นำระดับโลกจะต้องหารือกันว่าจะทำอย่างไรให้ดีที่สุดในการที่แอตแลนติสจะถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง และการดำเนินการนี้จะต้องใช้ความเป็นผู้นำ อย่างจริงจังและรอบคอบ โชคดีสำหรับเราสหพันธ์กาแล็กติก มุ่งมั่นที่จะรับรองว่าแอตแลนติส จะพบกับการเปิดใจและการมองโลกในแง่ดี อย่างระมัดระวัง นี่ไม่ใช่เรื่องระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับชนชั้นนำ ซึ่งคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะกดขี่มนุษยชาติที่เหลือ ข้อความนี้สื่อถึงวิธีการที่เราจะก้าวหน้า โดยการเกิดขึ้นของแอตแลนติสและสิ่งที่เป็นเดิมพัน ในแง่ของเสรีภาพส่วนบุคคล และความเป็นมนุษย์ของเรา นี่เป็นความพยายามร่วมกัน ที่ขอให้เราทุกคนรวมเป็นหนึ่งในขณะที่เราเผชิญกับทางเลือกที่ยิ่งใหญ่นี้ ทำงานร่วมกันในฐานะพี่น้อง หรือไปคนเดียวในฐานะหมาป่าผู้โดดเดี่ยว ที่มุ่งมั่นที่จะพิชิต ไม่ว่าคุณจะเชื่อในสารของแอตแลนติสหรือไม่ก็ตาม เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันมากน้อยเพียงใด ระหว่างแอตแลนติสนี้กับของเรา ประวัติศาสตร์คู่ขนานของแอตแลนติสเป็นสิ่งที่จะยังคงอยู่เป็นหลัก ในวัฒนธรรมของเราไปอีกนานหลายศตวรรษ มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ และนำความหวังมาให้ ฉันอยากรู้ว่าอนาคตมีอะไรรอเราอยู่ คุณคิดว่าโลกของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อแอตแลนติสโผล่ขึ้นมาจากทะเล โปรดอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณ ในความคิดเห็นด้านล่าง และคอยติดตามข้อความเพิ่มเติม ฉันหวังว่าเราทุกคนจะตั้งตารออนาคตที่สดใสได้